สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะนุ่นจะพามาทำต้มจับฉ่ายนะคะจับฉ่าย ก็ส่วนผสมนะคะก็เป็นผักต่างๆนะคะตามที่เราชอบนะคะอันนี้นุ่นก็จะใส่เป็นหัวไชเท้านะคะผักกาดขาวนะคะแล้วก็อันนี้เป็นขึ้นช่ายเนาะแล้วก็กวางตุ้งนะคะ เดี๋ยวเราไปทำกันเลยค่ะ ค่ะแล้วก็อันดับแรกนะคะก็ตั้งกระทะนะคะแล้วก็ใส่น้ำมันลงไปนะคะนี่น้ำมันนะคะ แล้วเราก็รอจนกว่ากระทะร้อนนะคะเราก็ใส่ผักลงไปผัดนะคะ ค่ะตอนนี้กระทะเอ่อน้ำมันก็ร้อนแล้วนะคะเราก็ใส่ผักลงไปผัดเลยค่ะ ระวังกระเด็นนะคะเพราะว่า ผักเราล้างน้ำมามันมีน้ำอยู่นะคะมันก็จะกระเด็นนิดนึงนะคะ ขึ้นช่าย ผักกาดแล้วก็กวางตุ้งนะคะใส่ลงไปค่ะ นี่เราก็ผัดให้ผักเขาสลดให้เขาเหี่ยวลงนะคะ ค่ะตอนนี้นะคะผักของเรานะคะก็ เขาก็หดลงเหี่ยวลงแล้วนะคะนี่ค่ะ ก็ เดี๋ยวเราก็จะมาปรุงรสกันเลยนะคะด้วยน้ำปลานะคะ ก็ปรุงรสก็ตามใจชอบเลยเนาะใครชอบเค็มชอบหวาน ก็ใส่ลงไปนะคะนุ่นจะใส่น้ำปลาประมาณนี้นะแล้วก็ ใส่น้ำตาลหนึ่งช้อนนะคะ น้ำตาลหนึ่งช้อนพอ เสร็จแล้วก็ ผสมให้เข้ากันค่ะ เดี๋ยวเราจะไป ต้มใส่หม้อนะคะ ค่ะเดี๋ยวนุ่นจะย้ายเขานะคะมาใส่ในหม้อนะคะ แล้วเราจะเอาไปเคี่ยวต่อเนาะ อันนี้คือเขายังไม่สุกดีนะคะผัก ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็เคี่ยวให้ผักนะคะสุกนะคะ ต้มไปจนกว่าจะสุกนะคะ แล้วก็ใช้ฝาปิดไว้เนาะ แล้วก็ใช้ไฟ กลางๆนะคะ ไม่ ค่อนข้างไปทางอ่อนนะคะ จนกว่าเขาจะสุกนะคะ ค่ะ ระหว่างที่เราเคี่ยวนะคะ เราก็ดูนะคะว่าถ้าน้ำมัน แห้งนะคะ เราก็เติมน้ำได้นะคะ เติมน้ำไปนิดนึงได้นะคะ ค่ะ ตอนนี้นะคะ ผักนุ่นก็เริ่มสุกแล้วนะคะ เดี๋ยวนุ่นจะเติมน้ำลงไปอีกนิดนึงนะคะ แล้วนุ่นก็จะปรุงรสอีกนิดนึงนะคะ เพราะว่าเวลาเราเติมน้ำไปรสชาติเขาก็จะอ่อนลงนะคะ แล้วก็ปรุงรสเพิ่มได้นะคะ ตามชอบนะคะ จะจะใส่เพิ่มแค่น้ำปลาอย่างเดียวนะ อันนี้นุ่นจะไม่ใส่เนื้อสัตว์นะคะ เป็นแบบผักล้วนๆเนาะ ไม่ใส่เนื้ออะไรเลยนะ เพราะว่า ถ้าใครชอบนะคะ ก็ใส่หมูใส่เต้าหู้ใส่อะไรได้ ใส่เนื้อได้นะคะ ค่ะ อันนี้ก็เป็นต้มจับฉ่ายนะคะ ที่เสร็จแล้วนะคะ ก็หน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ ผักเขาก็จะนิ่มๆหน่อยนะคะ ถ้าเกิดใครชอบผักกรอบๆนะคะ ก็ไม่ต้อง เคี่ยวนานนะคะ ไม่ต้องต้มนานนะ